สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงครับ น้องเอมาแล้วครับ น้องเอมาแล้วครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยทางลาวทั่วประเทศนะครับผม มื้อนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้องนะครับ มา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 ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่สาวใจดีนะครับ พี่สาวสุดที่รักของน้องเอนะครับผมเพราะว่าน้องเอ เอาเงินไปกินขนมมาสั่นกัน <laughs> เอื้อยคอย เอื้อยคอย ใจดี ทั้งสวยทั้งใจดีนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ขอบอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่งดราม่าอีก อีเอบ่ได้มาหากระแสเด้อพี่น้อง อีเอบ่ได้มาหากระแส อีเอบ่ได้มาแบบว่า จุดประกายนู่นจุดประกายนี่นะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณพี่สาวสุดที่รักของน้องเอนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นอะไรกันอีก แต่ก็รู้ว่าเป็นพี่สาวสุดที่รักของน้องเอแล้วกันนะครับผม ที่อนุเคราะห์ค่าขนมให้น้องเอ ก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งอยู่ครับ ไม่บอกดีกว่า เอาละครับ พี่น้องกิน ซ้ำได้กับดีเบิร์ดครับพี่น้อง ซ้ำได้กับดีเบิร์ดบ่ให้ก็บ่เป็นหยังครับผม เพราะน้องเอบ่ได้บ่ได้ว่าสิต้องแบบว่า มาให้มาหยังกันแต่ว่าถ้าเพิ่นให้ก็ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากให้ด้วยความแบบ เออ อยากให้น้องได้กินขนม อยากให้น้องไปกินขนม อยากให้น้องไปกินอาหารแซ่บๆให้เบิ่งแหน่หยังจั่งซี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม ถึงจะเป็นเงินบาทหนึ่งสองบาทด้วยศรัทธาผู้ใดก็ตามครับน้องเอยกมือใส่หัว เป็นพระคุณเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เพิ่นเอาเงินค้ำกำเกียมาใส่ปากใส่มือให้นะครับบ่บ่บ่ว่าเพิ่นนะครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ ทุก เอฟ ซี ทุกคนนั่นล่ะครับบ่ได้ว่าผู้ใดให้สิเว้านำผู้ใดบ่ให้บ่เว้านำเด้อครับน้องเอเว้านำเบิดทุกคนครับแล้วน้องเอก็เป็นคนแบบ friendly ครับคือเห็นนั่นล่ะครับบ่ต้องการอืมเว้านำเบิดทุกคนฮักทุกคนฮักทุกคน แค่เขามาเบิ่งนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง แค่เขามาเว้านำมาเล่นนำก็ดีใจแล้วครับ แกงเส้น ยั่ว มาแล้วครับพี่ๆทุกคน ผักนี่คือขาดบ่ได้เลย อืมครับ ผักนี่คือขาดบ่ได้ เลือดพุ่นนะพี่น้อง อืม แซ่บ อากาศหนาวๆไหมครับกินร้อนๆสดมีแห้ง วุ้นเส้นบ่อ้วนดอก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปจัดให้เด้อครับ จัดแนวแซ่บๆให้ ช่วงนี้มันหนาวออกไปไสบ่ได้ยาก อืมครับ ลองชิมดูเนี่ย อืม เผ็ดอยู่เด้อบอกพริก มาพี่น้อง <laughs> จะสิเว้าอีหยัง คลิปนี้เป็นว่า ขอมาขอบคุณพี่สาวใจดีแล้วกันครับ ที่อยู่เคียงข้างน้องตลอดนะครับ แล้วก็จะรักกันตลอดไป หวานบ่ <laughs> เอาเป็นว่า น้องเอได้เป็นน้องที่ดีต่อไปครับ น้องเอเป็นน้องที่ดีของทุกคนต่อไป แกงเส้นฮ้อนๆ ผู้ใดแขวบ่ดีนี่ก็มากินแกงเส้นนี่เด้อ ว่าไม่ยังครับคลิปเนี่ย กินเบิ่งซื่อ หรือแบบยั่วๆเบิ่ง อืม แซ่บ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณนะครับขอบคุณที่ฮักแพงขอบคุณที่เบิ่งแยงกันตลอดนะครับขอบคุณพี่สาวทุกทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนฮักขอบคุณน้องสาวขอบคุณ เอฟ ซี หรือทุกคนนะครับ อย่าถิ่มจะปากันเด้อฮักกันแพงกันไว้จ้าบ๊ายบาย